เมื่อเพื่อนของคุณอยากทำอาหาร แต่มันทำอาหารไม่เป็น และนี่คือสิ่งที่มันทำ ปิ้งยังไงให้มันไหม้วะ โห นี่ไก่อบใช่ไหมเนี่ย โอ้ยดูขาไก่ทอดนี่สิ โห มันคงจะไม่รู้จักคำว่ามะเร็งสินะ เมื่อเพื่อนหวานกาแฟในห้องเพื่อน และนี่คือกู ไปซื้อทุเรียนแม่ค้าบอกพันธุ์นี้เนื้อหายากมาก เห็นเนื้อล้นหลามนั่นไหม เห็นเนื้อนั้นไหม โห มึงดูดทีนี่มึงไปตายเลยหรือไงวะ โอ้โห หน้าร้านข้าวมันไก่แห่งหนึ่ง ทุกคนเห็นความปกติของร้านนั้นไหม ใช่ ปกติ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้ว่าเขาไม่มีใจ ก็ถอยออกมา หยอดยี่สิบบาท แต่ขอเป็นล้านเลยนะ หืม หืม เมื่อคนเดินสะดุดยอดหญ้าล้ม แต่มีคนเดินมา คุณโอ้โทษทีละกันพอดีแบบจากนอนนะนะเออขอโทษที มึงล้มก็ว่ามึงล้มไปเถอะ
マヨネーズ Nope.
ซุปรสหมาก้อนกึ่งสำเร็จรูปสูตรใหม่ ตราขนวย หาซื้อได้แล้วที่บิ๊กซีไม่มีขาย รออาหารนานเกิน สิบห้า นาทีโปรดรำมวยไทยเพื่อเป็นสัญญาณให้พนักงานทราบ แล้วใครจะเป็นลำวะ และนี่คือภาพก่อนขึ้นรถทัวร์ ส่วนนี้คือภาพตอนที่ไปได้ครึ่งทาง เล่นเป็นเด็กไปได้นะพี่นะ เอารถคว่ำไว้ เพื่อนทักมา ผมตอบกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อนหายไปแบบไม่มีการตอบกลับ อะไรวะ โด ว่า ได้ข่าวว่าจะย้ายทีม ไม่ครับ ไม่ย้าย ไม่ต้องเสือก ว่าแต่โรนัลโดเขาไปเรียนภาษาไทยมาหรอวะ เจ้าของกูบอกเพื่อนเขาว่าเข้ามาเลย มันไม่กัดหรอก หลังจากนั้นกูก็กัดเลยว่ะ นี่คืองาน ส่วนนี่คือกูนอนเล่นโทรศัพท์แม่งละงานงงไม่ทับบ้างละ ที่เล่นน้ำไม่ดี ส่วนวิวนี่ให้เอ ว่าแต่พี่เขาไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ เพื่อนมึงจำคนที่กูคุยได้ปะ ผม แป๊บนะ มกรากุมภาเมษามีนา โห มึงมีกี่เดือนวะนั่นน่ะ เมื่อเรียนวิทยาศาสตร์สองคาบติด ผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดติดตาม หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ